มีพระเงินมาให้กับพายเขา
<laughs> เขากับเฟอผู้หากับเฟอสิได้กับพอแหงอี
เขาก็ไล่ผล
เออทั้งลูกทั้งเต้าเนาะ
นั่นแล้ว
ครอบครัว ป้าพี่น้อง เพิ่นอยู่ผู้เดียว
เอาผังเบิ่งเดือนสี่เจ้าก็ได้ขึ้นมามีจักเดือนสี่นะ
ว่าเคยขึ้นมาไวแท้
จักมันว่า เขาขึ้นมาขอ
<laughs> เอออยู่นำกันเลยเดี๋ยวนะ
ไม่ได้อยู่
เออ
เขาขอซะก่อน
ขอยังอยู่นำกัน
เออมาขอมาแต่งเพิ่นว่า
เออ
มาแต่งมันว่าเพิ่นมากะ ถ้าว่าเนี่ยแล้วแต่ยา
มันก็มีเฮิงได้เดือนสี่นี่เนาะ ยังอีกสองสามเดือนหนึง
เดือนเดียว
เนาะ
เดือนนี้ก็จะหมดแล้วพอเดือน พอเดือนที่ยังที่เดือนเดียวเข้าเดือนเขาจะหมดแล้วนี่
เออ เดือนปลายเนาะสบายดีพี่น้องสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่าน
ได้หอช่อง หมื่นอยู่
มันจะ มันก็สิมีหอที่สองหมื่นเนาะ คันว่าเดือนปลายหนึ่ง
มีหอดนะ
ไอ้งานเดือนละเก้าพัน
เออมันเพิ่นมันนี่ก็ค่ารถมันเนาะ
โดยป้าค่ารถโอ้ยหลายอย่างเลย
ตอนนั้นแล้ว
อืม
เป็นว่า มันมาขอ ค่าดอกมันห้าหมื่นเพิ่นว่า อัน อันนั้นก็จะเงินพอ
อย่าขึ้นมาพร้อมกันบ่ อย่าขึ้นมาพร้อมกันบ่
อืม
เออค่ะ
พร้อมกันนั่นแหละเพิ่นก็จะเงิน
เออค่าดองห้าหมื่น อืม ทองด้วยจ้ะ
ของมันว่าช่องทะลึ่งมัน
สองสลึง คือว่าเลยคู่มือนี้
ทองสองหมื่น ลองจะเอาเงินมาของคนหอดสองหมื่นอ้าว
ทองสองสลึงน่ะก็สองหมื่นปลายเลยเนาะ แพงขนาดได้ทองคู่มือนี้บาทละ บาทละสี่หมื่นสี่หมื่นสี่สี่หมื่นห้า
นั่นแหละตอนมันว่ามันบอกเพิ่นว่า ทองนั้นเขาจะได้ละชื่อเอาโหลดเด้อ เพิ่นมีป้าเพิ่นว่า
อืม แพงพี่เลิกก็แพงมามาบ้านพี่น้องมัน
มันว่า มันเบิ่งมันว่าเขาว่าหยาอีกยาได้อีกมีได้ยาวน้ำเหลือง
กันได้เงินกันเนาะโอ้
ยากับยาก็แบบมีได้ของน้ำเหลืองแล้วก็มียา อ้าวพูดเลย
สองเบิ่งเขามีเอ๊ะ ไปใช่เลยอะไรว่ามา นี่เนาะเพิ่นมาพากันนั่น ตำ
ก้อนหนึ่งจังหวะ
ปีเลอร์นี่นะ แผล แผลถือ เอามาคือเป็นแนวนี้
อ้าวตำ ตำแค่ตื้อ
อันนี้แนวนี้แนวนี้
เออนี่นี่แล้ว
อันนี้บ่
เออเออ
มันคือมันคือโลงพิลึกแท้นี่จ้ะ
อ้าวเสร็จ
ป๊าดพี่น้องเออแผลตุ้ม
เออตู้
นี่พี่น้องแผล พื้นเท่าเลอดีนะ
ไม่ ห้าร้อย
พื้นละห้าร้อยพี่น้องผู้โอ้ย
ห้าร้อยเขาขายนั่นอันนี้นะเอ็ดตะ
อืม
ตู้เจ้าของ
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิลองตูมเบิ่งพี่น้อง
ตู้ตู้ พูดไปเอาพวกมันพวกมันเป็นหย่อยแล้วพูดมาตู้เป็นไทย
บ่ลองเบิ่งซื่อๆลองเบิ่งว่ามันงามบ่ปู้ย
นี่
แพงให้สูดอกนี่
เขาเอ็ดแล้ว พวกเขาแต่งแล้วนั่นนี่
อืมเออมันต้องเป็นหยอยบ่นาย
เออ
อืม
เขาประกอบแล้ว
เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้อง
ประกอบ
นี่นี่เป็นยอย งามขนาดเลย ผืนละห้าร้อยบาท โอ้เพื่อสิเฮ็ดได้นี่บ่แม่นของข้อยพี่น้องเอ้ย จักสิใช้เวลาตำอยู่จักจักมื้อจั่งสิแล้ว คักอีหลี นี่มันสิเป็นยอยนะนี่พี่น้อง ปาโต คักขนาด จักมื้อจั่งแล้วผืนหนึ่งนี่แหม
สองหมื่นสามหมื่น
ปาดหญ้าอีหลีเนาะ
เออ
สองสามมื้อจั่งแล้วผืนหนึ่ง อืม มันเป็นบ่บัดนี้
ห้องเฮาปอก มันก็ปีกมันเป็น
เออ
เออ จำได้แล้วก็ชี้
ใช้เวลาสองสามมื้อ จั่งสิแล้ว
ไหน
ได้บุญบ่
ลงทานก็จะเช่าแท้ ถึงได้เอามาแจกละ อ๋ออะไร
ก็ลีก็ล่าแล้วตัวละ ไปที่เก็บมันมีไปนะ
ค่ายก็มีขอในฉันได้ไปซื้ออยู่น้องแต้อีนี่
ไปก็มีได้ดอกมันนี่นะแต่ ปิดร้านทำไม่ได้นะ
ค่ายตำ ค่ายตำนี่แหละ
คือมีนเห็นเพนเลยเขาถือกันเพนั่นนี่นะ
เอ๊ะ
หรือว่าถืออยู่บ่มีฮู้บ่
ก็คือตอนบุญเขาหน่อยงานบุญเขาไปเอาบุญน่ะมันหนาวเขากระตุ้ม
เออ อืม
บ้านเฮาก็มีแต่ทันได้ผู้เอ็ด
เออ
เออ
เขาก็เอาไม้ก่อเอ็ดนี่
มันก็หมาหนังที่ก็มาก็
เออกำลังเริ่มบ่
หนังที่ก็จะเริ่มคันว่าก็ดิ
อืมเขาเอิ้นหลายเปิ้นนี่นะ
จักคุณหูหลายคอ
หลายคอหลายตามใจบ่
มันเป็นคอ เออมันเป็นคออยู่นั่นเด้
ก็เป็นข้องอแงอแงเออ
เอออันนี้
เออ
อืมก็เอิ้นหลายหลายคอพี่น้อง
ที่สั่งนี้เนี่ยมันดอก
นี่ อืมเพิ่นเลยเฮ็ดเปิดเด้คือหอมแท้ ผัดเปิดเด้
คุณรักนะ รักไก่
เออ
ไม่เหนียว
เฮ็ดให้ลูกเฮ็ด ให้ลูกให้แม่ให้หมานี่แหละกิน
ไปนำกันเมื่อ
วิถีชีวิตบ้านเฮาพี่น้องเอ้ย
รักเล่น
ตำหูก ต้องใจเย็นได้จั่งสิเฮ็ดได้ ใจร้อนนี่เฮ็ดบ่ได้ดอก
แม่นี่
ต้องใจเย็นๆเนาะ
มันเสียห่อแล้วมีได้แล้ว
หมดแล้วบ่บัดนี้ หมดแล้วบ่หรือว่ายังอีก
มันไม่หมดเลย
อืม
เป็นคนเดียว
ตำเถิน
ฮะพ่อตำ
มันยังฮ้องแหงบ่เดี๋ยวนี้
เอออย่าถ่ายบ่เดี๋ยวนี้
อืมแล้วแต่ว่าแล้วแล้วว่ามันจะแล้วเลย ยังเฮิงเนาะ
โอ้ยค่อยช้างได้
เออ <laughs> เฮ็ดไปซ้ำซ้ำซ้ำหนึ่งเลยก็สานบ่ ตำไปซ้ำหนึ่งเลยสานมือบ่
เออ
มันหินแล้วก็
เออช้างนี่
เอ็ดมันมีหินแล้วก็ถอไปเลย
อืม
มันมีหินก็มีเอ็ด
นี่เย็บขึ้นนี่อ่านนี่
เออมันติดกันเลยเนาะ
ติดกัน
นี่พี่น้องมันติดกันเลยนี่
ใช่ครับ
ชุกไปบ่ได้เลย
มีได้
เออชุกไม่ได้แล้วมันห้องกันเลยกันเว้าเลยกัน
มันลองแต่งอยู่
<laughs> ต้อง ต้องมาสานมือ มันห้องมันคล้องกันหมดเลย ใจเย็นๆอยู่ว่าแล้วมันสิมันมีแม่นยะช้าย้อนต่ำแล้วมันช้าย้อนมันฮ้องนี่แหละ แล้วก็ได้มาม้างมือเฮ็ดแหงบัดยันไม้ย่านนั้นพายหาดซ้ำ
อืม
พู้
เห็นใช้ได้
ปาณีตขนาดพี่น้องเอ้ยงานปาณีตงานใจเย็น คันใจร้อนเฮ็ดบ่ได้ดอกอันนี้
อีกแล้วก็มีน้ำข้าวอีก ไม่ใช่แล้ว
ห้องนั่นแหละ
อีแสงอีแสงตื่นละ ตื่นละ เอ็งยุ่งมาเอ็ดโฮเฟอ เอ็ดโฮจับละ
คลิปนี้ก็สิขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง ขอบคุญขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชม พ้อกันใหม่คลิปหน้ากับเขยหล่าสบายดี